เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานกิจกรรมชั้น สอง ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ สาขาลพบุรี คุณวชิระเกตพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานดนตรีในสวน เอช เอ็ม Song อว บรรเลงเพลงของพ่อ ซึ่งงานดนตรีดังกล่าวนั้นจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดี ได้ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ที่ได้มอบหมายให้สถาบันอุดมศึกษาทุกแห่งในสังกัด ร่วมกันจัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย ไม่เพียงแต่ทางด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม แต่ยังทรงเป็นศิลปินผู้เพียบพร้อม ด้วยพระปรีชาสามารถในการสร้างสรรค์ศิลปะด้านดนตรี และเป็นองค์พระบรมราชูปถัมภกทางด้านดนตรี ประกอบกับในวันที่ ห้า ธันวาคมนั้น ยังเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติอีกด้วย โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่ในการจัดแสดงดนตรี จากคณะผู้บริหารของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาลพบุรี ซึ่งภายในงานนั้นมีการจัดแสดงดนตรี โดยวง TRU Symphonic Band ของนักศึกษาสาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์กว่า ห้าสิบ ชีวิต มีหัวหน้าส่วนราชการและสถานประกอบการทั้งภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนชาวลพบุรีกว่า สามร้อย คน ร่วมชมดนตรี นอกจากนี้แล้วยังได้จัดให้มีการวาดภาพประกอบการแสดงดนตรี โดยอาจารย์นฤทธิ์ประจงแต่ง ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจุติรัตน์อนุกูล อาจารย์สังกัดสาขาวิชาศิลปกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมวาดภาพประกอบการแสดงดนตรีด้วย นอกจากการแสดงดนตรีที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาลพบุรีแล้ว ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ยังได้จัดการแสดงดนตรีในสวน เอช เอ็ม Song อว บรรเลงเพลงของพ่อ ที่ศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี คุณสุพจน์ยศสิงห์คำ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดในการแสดงดนตรี ซึ่งการแสดงดนตรีที่ศูนย์ส่งเสริมการศึกษาตามพระบรมราโชบาย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนั้น มีนักศึกษาในสาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ร่วมบรรเลงดนตรี ทั้งดนตรีไทย ดนตรีสากล ซึ่งประกอบไปด้วยการแสดงกีตาร์และเปียโน โดยมีผู้ร่วมชมดนตรีทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชนและประชาชนในเขตพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย คน